อ่าเคลียร์พื้นที่มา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  ให้เตะร้องกว้างๆสบายๆโอเคโอเคไหมน้อง
โอเคหรือยังโอเคหรือยังโอเค
โอเคดูดูกว้างขึ้นเยอะ
ปอลุกสิปอ
เอาเลยเอาเลย
เอาให้เต็มที่สมกับที่รอมานาน
แกมวยมา คิดว่าผมชอบเป็ดเหรอผมไม่ชอบเป็ดนะครับผมชอบแมนยู
สู้เขาปอสู้เขา
เป็นหัวขา
เอ่อเดี๋ยวผมไม่ได้หมายถึงว่าเคลียร์พื้นที่ที่ให้ทุกคนออกไปครับ
เอ้า
ผมมาเคลียร์พื้นที่
อันแบบไหนด้วยนี่
ให้ทุกคนอยู่อยู่นิ่งๆอยู่ตรงนี้แหละ
เอามันตกลงจะให้พวกพี่ออกหรือยังไงมึงจะเอาพื้นที่ใหญ่ขนาดไหน
ไม่ใหญ่แต่ว่า ให้เขามีพื้นที่อยู่
เอาก็ไม่บอกกันตั้งแต่ทีแรก
ไปไปไป
โถ่เอ้ย ก็ไม่บอกกัน
เอาไว้นั่ง
เอา มา
เออเอา
เอาเริ่มเริ่มเลยไหมเอ๊ะ
เอาดนตรีมาเลยครับดนตรีมาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เริ่มเลยครับเริ่มเลย
เดี๋ยว
ไอ้เต๊ะทำไมเรื่องมากจังวะ
พื้นที่คือให้ทุกคนนั่งได้ให้ผมเด่นสุดๆเลยแบบนี้
นี่มึงต้องการเอายังไงเอาพูดให้มันชัดๆให้มัน
ให้ทุกคนนั่งแล้วให้ผมเด่นมากๆ
เอานั่งโอเค
ผมเด่นมากๆ
มามามา
เอานั่งนั่ง
เอา โอ้ยจะเอียงเนาะเพลงมึงเนาะ เอาเอาร้องน้องเอาเต็มที่
เอาดนตรีมา
ผมหมายถึงว่าให้ผมอยู่ข้างหน้าแล้วพวกพี่อยู่ข้างหลังอะไรแบบนี้
อ๋อ
ไม่ใช่ว่าพี่มานั่งเบียดผมจะเต้นยังไง
ก็ไม่บอก
ก็ไม่บอกแต่ทีแรกเว้ยไปอยู่ข้างหน้า
ไม่ชัดเจนไง
เออเข้าใจง่ายอย่างนี้ก็ก็ก็ดีดีแล้วอย่างง่ายอย่างนี้
เอาเอาเต็มที่ไป
หน้าเกิน
โอเคแล้วแหละโอเคแล้ว
ไหม
ดนตรีมาเลยครับ
อ่ามันใกล้เกินครับพี่ โอ้ยทำไมคุณโดนทำร้ายอย่างนี้
มึงบอกให้ชัดเจนหน่อยได้ไหม
คือนั่งอยู่สภาพเดิมเลยแต่ขยับออกไปนิดนึง
อ๋อสภาพเดิม
อ่า
ก็โอ้ยสภาพเดิมพวกเราพวกเราสีมิวสิกสภาพเดิมสภาพเดิม
เออเข้าใจง่ายอย่างนี้หน่อยสิ
ว่าไปนู่น
เข้าใจง่ายอย่างนี้หน่อยสิ
เอามา
รู้อยู่ว่าค่าตัวแพงอ่ะผมอ่ะให้ผมออกนานๆหน่อยเถอะ
นั่นอีหลากูหายไปใส่บาทนี่
อ่า ตอนนี้ผมกลัวผมกลัวว่าโดนแกล้ง ให้ทุกคนวางไม้ได้ไหม
ไม่ไม่ไม่ใครแกล้งไม่มีใครแกล้ง
ในขณะที่ผมจะโชว์แบบขอให้ทุกคนเต้นแค่กรุบกริบกรุบกริบเข้าใจไหม
ไม่
ให้คนเต้นแค่กรุบกริบกรุบกริบแต่ว่าเอาไม้วาง
เต้นเรื่องมาก
กูกูกูขอถามอะไรหน่อย
เออ
มึงไปกินอะไรมา ปากมึงอ่ะเดี๋ยวยาธาตุน้ำขาวเหรอ
ถามมันเพื่อนกัน
อ่าเดี๋ยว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 เอาเตะเตะเตะจะเอายังไงเอาเอาให้วางอะไรนะ
ให้ทุกคนวางไม้
โอเคมาเอาไม้มา
อ่าเข้าใจง่ายอย่างนี้เลยสิให้ทุกคนวางไม้เลยคือทุกคนต้องเต้นนิ่งๆอ่าอ่า โอเค แล้วมาวางตรงนี้ ให้ทุกคน เฮ้ย ทำไมทุกคนชอบแกล้งกูวะ ตั้งแต่ตอนนี้กูเพิ่งได้เข้าเขาเข้ามาตั้งแต่ทุ่มหนึ่ง นี่สามทุ่มกว่าแล้วเนี่ย
แต่งหน้ากี่โมง
แต่งหน้าตั้งแต่ห้าโมง
เย็น
อ่ะทุกคนให้เต้นกรุบกริบกรุบกริบ
อ่ะได้ได้ได้เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย
อ่ะเต็มที่เลยเต็มที่อ่ะโอเคโอเคแล้ว
ให้โชว์แบบเต็มที่เลย
โอเคแล้ว
ขออนุญาตถือโทรศัพท์อ่านเนื้อด้วย
อ่ะโอเคโชว์โชว์เต็มที่เขามีเปิดให้ดูอยู่นะ
อ่ะ กันไว้กันไว้
มันระแวงเด่นเลย
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไอเต้ไอเต้
อะไรอีก
มันคนละเพลงนะพี่ อันนี้อีกรอบนึง เอาเพลงเราก่อน
อ่า
อ๋อ ทำไมวันนี้ทำไมกูโดนขัดสนเหมือนเดิมวะ มันเหมือนอะไรแกล้งกูทุกอย่างเลยเนี่ย สวัสดีครับผมบ่ต้องยังมาแม่ครับผมอยู่กับเปาเหินอีกเช่นเคย
อ่ะหมุนตัวหมุนตัว
โอวาสิเป็นตู้เย็นทีวี ใครแกล้งกูอีก ใคร ดีนะกูใส่กางเกงช้อนน่ะ
ปอปอปอเป็นคน
ก็อย่ามาเดี๋ยวปิดให้ ถ้ามึงไม่ใส่ช้อนนะพ่อลุงมึงออกมาสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี แน่นอน
สวด
พ่อพ่อลุงโต๊ะเต็งอ่ะ
กูเบิดอารมณ์ลองเพลงแล้วล่ะ เพลงกูกับมวลมวลอยู่เดียวแต่ว่าเขาคือแกล้งกูกักแท้
แกยังไงว่ามันขี่
ให้ทุกคนเต้นแบบกุ๊บกิ๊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 บนะอ่า ใส่ละกล้องไปดิ สวัสดีครับ บ่ต้องยังมากมายครับผมอยู่กับเป้าเหินอีกเช่นเคย บ่ว่าสิเป็นเครื่องซักผ้าตู้เย็นทีวีตอนนี้เขาขายหมดแล้ว มือนี้สิมาร้องเพลง เท่าที่มีครับผมฟังได้กับฟังฟังบ่ได้กับบ่ต้องฟัง ไป เอาทางซี่มาตีเป็นเสียงกลองคู่น้ำน้ำนองเอามารองเป็นเสียงของ ฟ้าหมอเป็นแช่มักไว้แก่กิ้งทอมถึกดุกดังหลังมอมเมาให้ลมไปที หลังกูกุหลังเสียงมันดังแช่งแช่งขอขวดเราแกงแกงจะได้แรงพอเต้ากะตี เสียงดังจำจำอยากแก้ตำดีปรีเตรียมตัวน้องพี่คืนนี้ต้องมีโย ลอดหนังอย่างดังปอตีดังจับจับหมวกกับนอกเมียจับมาคอดังโบกโบก เมียใหญ่วิ่งมาไอ้ยะนกจังโกกมายืนสายโบกพึ่งเก็บดูกันเลยต้องลำเจ๋งเจ๋งเจ เจงเจงเจงจำเจงจำเจงเจงโกงเจงจำจำจำเจงจำ
ขอเสียงคีย์บอร์ดหน่อย
แต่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 เจงจับเจงจับเจงจับจับจับเจงเจงโกงเจงจับเจงจับเจงจับ
เสียงพิณเสียงพิณ
เจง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 จับเจงจับเจงจับจับจับเจงเจงโกงเจงจับเจงจับเจงจับ
กีตาร์มาไหมกีตาร์มาไหม
แนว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 เจงจับเจงจับเจงจับจับจับเจงเจงโกงเจงจับเจงจับเจงจับ
มือเบสมือเบส
ตึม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 จังสี่มันต้องถอนจังสี่มันต้องถอนจังสี่มันต้องถอนกินเหล้าบัดคืนมันบ่ซึนบ่จำมันก็แกมันยังงงกันเตะมันถอนละสวงวะสวงวะจังสี่มันต้องถอนจังสี่มันต้องถอนจังสี่มันต้องถอนถอนแล้วมันจังสี่สวงเจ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 งตับจับจับเจงเจงโกงเจงตับเจงตับเจงตับ
วันนี้ทีมสัตว์โลกน่ารัก เอาสัตว์ดีกว่าม้ามาไหม
ฮิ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 เจงตับเจงตับเจงตับจับจับเจงเจงโกงเจงตับเจงตับเจงตับ
เม่นก็มา
เม่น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 เจงตับเจงตับเจงตับจับจับเจงเจงโกง
เม่นมันหอมกันสิ
ตับเจงตับ
เอาม้ากับเม่น
ฮีเม่นฮีเม่นฮีเม่นฮี เจงตับจับจับเจงเจงโกงเจงตับเจงตับเจงตับ
จิ้งจกจิ้งจก
โอ้ สมพ่อมันถ่าโดนเนาะ เออนี่ของดีอยู่
ไม่ได้ว่าไม่ได้อยากรอนานหรอกสคริปต์เขาเขียนให้แบบนี้
ปาดเพลงเดียวมันคือ top form
เออมันผมว่าไม่ลี พวกเราเล่นกันทุกคนเนี่ยสู้มันไม่ได้คนเดียวแล้วเนี่ย พี่รู้แล้ว
อย่าบอกนะคอนเสิร์ตจบแค่นี้
จบ
จบแล้วเนี่ย
เดี๋ยวขอขอท่าเมื่อกี้ใหม่สิที่มึงทำแบบเนี้ย
อ่ะ
มันสามารถส่งมาได้
อ่ะ
ให้กล้องเห็นหน่อยให้กล้องเห็นหน่อย
เก่ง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 
ท่าไหนท่าไหนท่าไหน
จับ
ท่าไหน
เก่งจับเก่งจับเก่งจับเอาฟังเสียงหมาหน่อย
มึงไอ้ มึงจะส่งท่าเต้นหรือส่งเสียงมาเนี่ย
เอาท่าเต้นเหรอ
ท่าเต้นแมทดิที่มึง
เออ
ได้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 
กูก็ไม่ได้เตรียมไว้ไง
หันหันใส่กล้องหันใส่